กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการที่ตอนนี้น้องแป้งอยู่ที่เมืองขอนนะคะ หมู่บ้านวันเจ้งนะคะ ซึ่งวันนี้น้องแป้งมางานแต่งค่ะ ก็สามารถย้อนไปดู อี พี ก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ส่วน อี พี นี้เนี่ยน้องแป้งก็จะพาทุกคนนะคะ ชมหมู่บ้านที่เอ่อเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะ แล้วก็หมู่วิวเนี่ยค่อนข้างที่สวยนะคะ ก็หลังคาเรือนเนี่ยก็จะเป็นดินขอนะคะ ตอนนี้น้องแป้งก็เปิดคลิปอยู่ที่บนวัดนะคะ วัดก็จะอยู่บนเนินเขานิดนึง ส่วนที่เราเห็นเนี่ยก็น่าจะเป็นอุโบสถนะคะ สาธุก็ยังเป็นไม้นะคะ เดี๋ยวน้องแป้งก็จะพาทุกคนเนี่ยชมเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นพระวิหารนะคะที่ น่าจะได้ปรับปรุงใหม่แล้วเนาะ ส่วนอันนี้ก็ยังเป็น อันนี้ค่ะ เฮ้ยข้างในมีกอง เดี๋ยวน้องแป้งนะคะ ก็จะพาทุกคนไปชมวิวค่ะ แล้วก็บ้านเรือนที่น่าสนใจนะคะ มาตามมาเลยค่ะ คือบ้านเจ้าสาวเนี่ย เอ่อ เจ้าบ่าวเนี่ยจะเป็นคนเชียงตุงนะคะ แล้วก็มา มาสู่ขอสาวที่เมืองขอนนี่ก็เป็น เป็นเจ้าสาวเนาะ ส่วนที่บ้านเจ้าสาวเนี่ยจะอาจจะมีเสียงเพลงดังมากนะคะ แล้วก็อาจจะมีเป็นบางช่วงที่เราจะตัดให้ทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นวิวด้วยหมู่บ้านนะคะนี่ ว้าวสวยมากดูดิ มีหลายหลังคาเรือนไม่แน่ใจแล้วอะคือแบบเอ่อน้องแป้งก็เห็นว่าน้องๆรำวงอยู่ในงานก็เลยไม่อยากจะรบกวนนะคะ น้องแป้งก็เลยอยากจะพาท่านผู้ชมน้องแป้งเนี่ยก็ ชมในหมู่บ้านนี้นะคะ เก็บภาพก่อน มา ตอนนี้น้องแป้งก็จะพา ไปชมบ้านเรือนนะคะ คืออยากจะให้สาวๆมานำทางด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปถึงที่บ้านงานก่อนแล้วก็อาจจะให้น้องๆมาแนะนำนะคะ ว่ามีกี่หลังคาเรือน แล้วก็ ในชุมชนเนี่ยเป็นยังไงมีกิจกรรมอะไรทำแล้วก็มีแบบเหมือน งานฝีมือหรือว่าอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวให้น้องๆพาชมเนาะพาชมอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนก่อนที่เราเข้ามาหมู่บ้านเนี่ยเราก็จะเจอวัดก่อนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟางที่เก็บไว้เลี้ยงน้องควายหรือว่าเก็บไว้ทำให้เป็นประโยชน์นะคะเขาก็จะเอาไว้สูงๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็สวนฟางธรรมชาติสวยมาก เราจะพาชมในหมู่บ้านเลย วันนี้น่าจะร้านค้าน่าจะปิดกันหมดอะเพราะว่าไปที่บ้านงานแต่งหมดเลยนะคะ อือหือ บ้านเรือนก็ค่อนข้างเยอะสวยงาม อ๋อถึงก็ซ่อมมอเตอร์ไซค์ ส่วนมากเนี่ยเราก็จะเห็นบ้านเนี่ยเออ เป็นหลังคาดินขอแล้วก็เป็นบ้านไม้มากกว่านะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นร้านค้าเล็กๆในชุมชนอะ สาธุน้องแป้งก็ขออนุญาตถ่ายทำคลิปในหมู่บ้านนิดนึงนะคะแล้วก็นี่เราจะเห็นนะคะบ้านหนึ่งและบ้านหนึ่งเนี่ยเขาก็จะกั้นรั้วไว้เป็นไม้ไผ่แบบนี้เลยนะคะดูดิเห็นปะ คือจำได้จำจำเส้นทางได้อยู่แหละเพราะว่า เออโอ้แม่แม่ก็มีอยู่บ้านนะคะ ที่เรามางานแต่งวันนี้ก็อาจจะเป็นในสไตล์แบบเหมือนบ้านๆอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างหมูก็จะปล่อยเลี้ยงตามใต้ถุนบ้านอย่างนี้เลยนะคะ ว้าวอีแม่ มาเอี่ยวหมู่บ้านนิดนึงค่ะโอ้อันนี้ <laughs> อะไรมากค่ะ
สักครู่ค่ะ
อ๋อสักครู่น้ำอ๋อน้ำหองอ่ะน้ำหวยอย่างนี้
ทำได้ค่ะ
อ๋อน้ำตัวนี้อ๋อ
อ๋อ แอว
อ๋อค่ะนี่เอวเอวหมูไว้นิดนึง
อ๋ออ๋อแอว
อ๋อค่ะ คนที่นี่เนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนอะไรนะคะเวลาเราเจอเจอแขกมาเยี่ยมเยียนบ้านเนี่ยเขาก็จะเออถึงแม้จะรู้จักก็จริงไม่รู้จักก็จริงเขาจะแบบเชิญมาเยี่ยมบ้านก่อนนะคะอันนี้เนี่ยคือเป็นประเพณีที่นี่อยู่แล้วแล้วก็เป็นวิถีของคนเป็นเป็นผู้คนที่นี่อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะมา ดูบ้านหนึ่งหลังเนี่ยดูชัดๆนะคะก็ อันนี้จะเป็นบ้าน <laughs> ดูดูข้าวนี่คือแบบ เสาไม้นี่คือแข็งแรงมากนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นห้องครัวนะคะ อ๋ออ๋อน้ำพองอันนี้กลายเป็นมาสักโคมไก อ๋อมันกลายเป็นมาสักโคทีนี้นั่นน่ะเนาะอ๋อ มันก็เห็นเจอป้าท่านหนึ่งที่บอกว่ามาซักผ้าเนี่ยซักด้วยน้ำอันนี้เลยนะ อืม ก็จะมีแม่น้ำ โอ้โห คือธรรมชาติสุดยอดมากเลยอะดูแม่น้ำดิ ไปเราไปตามในหมู่บ้านกันเลยนะคะ โอ้โหดู บ้านหนึ่งหลังนี่ก็ค่อนข้างที่ใหญ่มากอันนี้ก็คือ คลิปนี้นะคะคือพาทุกคนเที่ยวชมหมู่บ้านและก็เรือนบ้านของพี่น้องในหมู่บ้านวานเจงในที่เมืองขอนนะคะ นี่ โอ้โห สวยงาม บ้านเรือน นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราวนไปถึงบ้านเจ้าสาวก็จะมีเสียงเพลงมากๆเลยแหละ โอ้ดูบ้าน สวยเนาะ ดูบ้านหลังนี้สิ สวยงามมากเลย อ๋อที่น้ำบ่อที่เราเคยมาถ่ายภาพนั้น ยังมีอยู่นะคะ ปัจจุบันยังมีอยู่ ผ่านมาประมาณ สามสิบ ปีแล้วได้นะคะ ปัจจุบันยังมีอยู่ แล้วก็จะมีแม่น้ำผ่านคือแบบค่อนข้างสวยอุดมสมบูรณ์มาก มาวนมาแล้วก็โอ้โหดูบ้านเรือนนั้นสิดูหลังคาเดินนั้นน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าแบบเหมือนห้าเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ นี่อาจจะใช้ไฟฟ้าก็ถึงแล้วด้วยนะคะระวังนะคะอันนี้ นี่ร้านค้าใจกลางบ้าน พอพอเราจะวนไปอะเราก็จะตรงไปก็เจอบ้านเจ้าสาวเลยแล้วก็อันนี้เป็นจะเป็นถนนในหมู่บ้านนะคะ เห็นปะเวลาถ้าฝนมาเยอะๆเนี่ยจะแฉะมากๆเลยนี่ขนาดฝนไม่มานะ ยังแฉะมากด้วย โอ้โหอย่างบ้านหลังนี้ยิ่งใหญ่เลยดูดิ หนึ่ง ไปมาทรงยังไงคะเนี่ย โอ้ยอันนี้ก็เป็นใจกลางหมู่บ้านก็จะมีเสาหลักไว้อย่างนี้แหละนะคะ เสียงเพลงก็ค่อนข้างที่จะลั่นมามากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะเราจะเข้าไปอีกรอบ โอ้โห ดูฝั่งนี้ก็ยังมีแม่น้ำเนี่ย เสียงเพลงลั่นมามากๆนะคะ โอ้สวยบ้านหลังนี้สวย โอ้โห ก็ เดี๋ยวเราน่าจะไปพักที่บ้านเจ้าสาวแป๊บนึงแหละในหมู่บ้านก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะอย่างที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยก็ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นบ้านไม้แล้วก็รั้วบ้านเขาก็เป็นไม้ไผ่แล้วก็ประตูบ้านนี่คือแบบไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะเป็นไม้แบบนี้เลย เนี่ย เขาก็จะแบบ อันนี้กับอันนี้มาใส่ตรงเนี้ยคือไม่ต้องซีเรียสว่าคือแบบบ้านนู้นบ้านนี้คือแบบจะกลัวขโมยหรือว่าอะไรแบบนี้นะ อ่ะไป โอ้โหบ้านไหนที่เราเคยละมงเนี่ย บ้านหลังนี้ใช่ไหม จำได้จำได้ บ้านหลังนี้เลย ที่เรามากินข้าวแล้วก็เรามาอ่าเรามาลำวงตรงเนี้ยก็คือแม่แม่ป้าป้าแม่แม่เนี่ยก็ไป ในงานกันหมดแล้วนะคะก็น้องแป้งก็ได้ทักทายนะคะคือเขายังจำน้องแป้งได้นะคะก็ขอขอบคุณบนหน้าจอนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็ยังแบบยังจำได้แล้วก็พูดคุยแล้วก็ทำกับข้าวอะไรเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ บ้านหลังนี้ใช่ไหมคะที่เรามาลำวง แล้วก็คือเราตรงไปตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจออะไรนะที่เราไปหาเขตนะคะก็จำได้แล้วจำได้แล้วด้วยนะคะส่วนตรงนี้ก็โอ้โหดูทางก่อน จะไปกันยังไงคะเนี่ย สุดยอดมาก โอเคเดี๋ยวเราไปที่บ้านเจ้าสาวกันฟังเลย เอาตอนนี้นะคะหลังจากที่น้องแป้งนี่เที่ยวชมหมู่บ้านวานจริงแล้วน้องแป้งก็ขับรถออกมาแล้วนะคะเพราะว่าล่ำลาเอ่อป้าป้าแม่แม่แล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะก็มีเสียงเพลงดังมากๆน้องแป้งก็จะมากราบไหว้ที่วัด ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะวัดจอมบนนะคะนี้ก็ จะพาเข้าไปดูบรรยากาศแล้วก็นี่ไง ไปมีภาษาไทยขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปกราบไหว้นะคะโอเค ก่อนเราจะเข้าไปเนี่ย เราก็จะเจอต้นไม้ก่อนนะคะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะก็ มาขอกราบไหว้สาธุก่อนจะกลับบ้านขอพรค่ะอันนี้ก็อยู่ที่ในตัวเมืองเมืองขอนนะคะ อ๋อที่นี่ก็สวยแล้วก็ค่อนข้างที่เย็น มากๆนะคะเดี๋ยวน้องแป้งก็จะมาขอกราบไหว้ต้นไม้โพต้นโพนี้นะคะแล้วก็ขอกราบไหว้ที่วัดแล้วก็อาจจะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ บริเวณในวัดก็สะอาดมากนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่ เย็นมากๆด้วยเนาะ ค่ะ โอเคกราบไหว้เสร็จแล้วนะคะ ก็จุดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ พ่อแม่พี่น้องที่ชาวเชียงตุงก็มากราบไหว้มาขอพรมา มาเที่ยวชมอะไรกันเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ โอเคตอนนี้น้องแป้งก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะ ก็ระหว่างทางที่กลับนั้นเราก็จะไปตรงเลยเพราะว่าไม่มีเส้นทางที่ไหนจะต้องแวะนะคะ โอเค ไปกันค่ะ โอ้โห ระหว่างทางที่เรากลับนะคะ เราก็ยังเจอแม่น้ำนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะ คือเมื่อตอนเช้าที่เรามาจาก อี พี ที่แล้วเนี่ย คือเราจะเห็นสายหมอกนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือ หมอกหายไปแล้วนะคะ จุดตรงนู้นเนี่ยเราก็ยังเห็นที่เขาสร้างเจดีย์กลางทุ่งนาปะเนี่ย สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ก็อันนี้แม่แม่น้ำจากในเมืองขอนนะคะ ก็คนที่นี่เนี่ยเวลาเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยก็ก็ยังใช้แบบวิถีเดิมๆเตียวนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะคะ ตอนนี้น้องแป้งก็จะเดินทางกลับแล้วด้วยนะคะ ก็หากใครชอบในแนวที่น้องแป้งพาชมเที่ยวหมู่บ้านแบบบ้านเรือนที่ยังเอ่อเก่าและขลังเป็นเสน่ห์ของเมืองเชียงตุงนี่ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะออกจากตัวเมืองขอนแล้วแหละนะคะ เขาไปกันค่ะ